เอา
เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาช่วยบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ
อยากอยา
้
โดย
กใช้เวลาอยู่กับลูกนี่หลายสมพอสมควรแน่
โดย
เอฟ ซี
เนาะ
โดยแม่นแล้ว
มาทางใดนั่นน่ะ
แล้วก็มาทางฝั่งไทยพู้นแหละ
โอ้ เอฟซี
อื
ทางฝั่งไทย
ม
โดย
เพิ่นฝากมาช่วยน้องเม็ดบ่
โดยช่วยซื้อ้ข้าวซื้อน้ำให้สงสารน้องเลี้ยงลูกผู้เดียวหั้นแหละโดย
โอ อื ม
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแหน่
แต่ว่าตั้งแต่เลิกลากันไปกับผัวนี่ก็ไล่ละบ่เดือนหนึ่ง
เดือนปลายแล้ว
นี่ก็เราจะย่างลงไปหาสาวเม็ดอยู่ทางเฮือนสาวเม็ดพุ่นแหละเนาะนั่นก็แม่นเฮือนสาวเม็ดเนาะเบิ่งคือว่าเพิ่นไกวอุ้มลูกเพิ่นอยู่เนาะโอ้ขึ้นเฮือนสาวเม็ดก่อนอ่าพ่อสาวแก้วสบายดีสาวแก้ว
โอ้ยสบายด
โอ้ยีมานำกันก็คือเก่ามื้อนี้เนาะ
สาวบุญมาเนาะ
มันบ่ได้โดนบ่ได้
โดยมากับสาวบุญมา
โอ้ย
อ่ามันยังลมบ่โอ้ก็ภาคเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยี
สบายด น้องเม็ด
โดยสบายดี
โอ้ยอะ
โดย
นอนบ่
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อโดยเพิ่นนอนโดย
เอ้ย นอนบ่ โอ้นอนมันเนาะ
โดย
เป็นนั่นได้ว่าลูกบ่สบายไข้แน่หรือบ่
โดยไข้แหน่แล้วเนาะโดย
อืม
อืม
พาเพิ่นไปกวดบ่คือว่าเพิ่นได้
น้องก็บ่ได้พาเพิ่นไปกวดเลยเนาะก็ไปเบิ่งหมอเบิ่งอิหยังหั้นแหละ
โอ
โอ้
หาหมอ้ลาวแบบว่าคือเฮาเชื่อถือเนาะ
โดย โดยแม่นแล้วก็
โดย
อืม
มีของพ่อน้องนี่แหละเนาะว่าเพิ่นอยากไล่ขลองเอื้อยผงเพิ่น <laughs> โดย
โอ
อืมกินที่กินของ
้ โอ้กินที่กินของ
โดย
โดย
ที่เจ้าอันเอาผัวตะกี้นะ
บ่แม่ บ่แม่นของสาวพงเนาะ
โอ
โดยแม่น
โด้ยเพิ่นทันได้มาขอบ่
ห้องสะพง
โดยแม่นแล้วเพิ่นยังบ่ได้ไหว้บ่ได้ขอเนาะ
อื
อื
บัดนี้ก็พัดไว้ปี
ม
ม
หน้าพู้นแหละเพิ่นว่า
โดยโดย
โอ
โดยเพิ่นรู้แล้วแล้ว
โดยโดย
้
ก็เออแล้วก็เซาบัดนี้
โอ
อืมโดยโดย้โดย
โดย คำว่าบ่เชื่อก็คือพอเชื่อเนาะ
โดยแม่น
โดย
แม่น
เพราะว่าอาการน้องเพิ่นก็ดีขึ้น
โดยแม่นแล้วเนาะหลังจากอันรู้เรื่องรู้ราวมาแล้วก็เพิ่นก็ลุกเนาะ
อ๋อโดยโดยโดย
โอ
ลุกแล้วก็อยากกินข้าวกิน้น้ำบัดนี้หาสั่นบึ้นๆอยากกินข้าวกินน้ำว่าซั้น
อืม โดย
อืม
โดย
แต่ว่าน้องมิตรยังบ่ได้ไปทางใด
โดยแม่นแล้ว
อืมนั่นว่าทางบ่มีผัวลูก
โดย
โดยยากเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
โดย
มันก็ยากค่าแน่
ไปทางใดก็ยากแม่ลูกอ่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้วโดย
โดยยากทางครอบทางครัวเนาะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ข่อยสิเอาให้บัดนี้
โดยแม่นแล้วโดยคือทางแม่ก็เพิ่นก็เบิ่งแยงหลานผู้แหน่
โอเค
หลายคนบ่
แล้วก็ทางโดยทางงัวทางควายแหน่ว่าซั้นลูกเอื้อยเนาะ
ลูกไผผู้นั้นน่ะ โอ
อื้
เอื้อยลูกของสาวพงนี่บ่
ม
บ่แม่นเนาะลูก ชื่อเพลงเนาะชื่อเพิ่น
โอ้มีเอื้อยอีก
โดยแม่นแล้ว
เอาเอื้อยอยู่ไสซะผู้นั้นน่ะ
เพิ่นอยู่ภาคใต้เนาะ
โอ
อื้ม
เพิ่นอยู่ภาคใต้
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็หาเงินเพื่อสร้างสาครอบครัวเพิ่นหั้นแหละเนาะ
โอ้เพิ่นได้ลูกจักคนน่ะ
โดย ได้ลูกผู้เดียวเนาะ
ได้ลูกผู้เดียว
ถ้าแบบว่าสิมาเอาแต่ลูกน้องมิตรนี่ก็ จักหน่อยเพิ่นสิน้อยใจ
โดยก็แม่นเนาะโดย
ย้านเพิ่นย้านทางเอื้อยเพิ่นน้อยใจแหน่ว่าโอ้ยแพงแต่น้องมิตรผู้เดียวว่ะ
แล้ว โดย โดยแม่นแล้ว
เพิ่นได้ลูกผู้เดียวบ่เอื้อยน่ะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้แล้วมาป้าไว้นำแม่
โดยเพิ่นก็ปะไว้แต่คราวพ่อน้องยังพู้นแหละ
โอ
อืมเพิ่น้ปะไว้แต่ยังน้อยๆ
โดยแม่นแล้ว โดย
ก็หลายคนก็บ่ติแม่เนาะจักสิเอาไผเอายาเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
แม่น
เพิ่นก็แล่นนำงัวแหน่ว่ะแล่นนำลูกนำหลานแหน่ว่าซั้นอึทึกดึกนำเนาะ
อ๋อ แม่น
โดยเพราะว่าลูกหลานเพิ่นก็ยังน้อยบ่จักความเฮ็ดไปซังว่าซั้นน่ะ ก็ว่าย้ายงัวย้ายหม้อนี่ก็เพิ่นพอย้ายได้อยู่ลูกหลานก็
ก็ใครแน่เนาะลูกผู้นั้นก็ใหญ่แล้วล่ะว่า
โดยก็ใหญ่อยู่
บ่ได้น้อยส่ำลูกน้องเม็ดแล้วว่ะ
โดยเพิ่นก็พอแล่นได้ไปได้หั้นแหละเนาะเพิ่นก็ใหญ่แล้วจ้นฮอดห้าหกปีเจ็ดปีแล้ว
โอ อืม
อืมโดย
ก็ ลูกน้องเม็ดก็ยังน้อยอยู่เนาะเพิ่นก็ต้องอุ้มต้องเจียแหล้วเนาะผู้นั้นก็ใหญ่แล้วเนาะ
โดย โดย
อ้าวบัดนี้ถ้าเจ้าไปหาอยู่หากินได้บัดนี้แม่เพิ่นสิบ่ให้บ่
น้องก็บ่รู้ถ้าพังเบิ่งพู้นแหละเนาะ ถ้าว่าเพิ่นเอาให้ก็ไป เพิ่นบ่ให้ก็บ่ไปน้องก็
โอ้
โดยเทื่อก็ว่าสิอุ้มไปนำว่าสิไปทางใดสิอุ้มไปนำน้องว่า
อ้าว อุ้มไปเฮ็ดหยังบัดนี้
โดย ก็ไปหาหน่อไม้หน่อมันในห้วยในรูก็พออุ้มไปได้อยู่
โอ้ยย้านยุงแหละกัด
โดยก็แม่นเนาะ ก็พาไปลูกหลานนั่นแหละเนาะ ให้ลูกหลานหาเนาะ ชอกหานำเขาไปหั้นแหละน้องก็ได้โดย
อืมโดยๆๆอ้าวก็บัดไปหากินก็เพิ่นสิบ่เอาให้บ่
อ๋อเพิ่นก็หาสิเอาให้อยู่แหละเนาะ น้องก็บ่รู้นำเพิ่นคือกันเนาะ
อืม
เอาเพิ่นเพิ่นเว้าบ่ว่าเพิ่นบ่เอาให้บ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าดอกเนาะ ก็
เกรงใจเพิ่น
ย้านว่าเอาเนยแม่นแล้วก็อีบาเพิ่นแหน่เนาะให้เอาแต่ลูกน้องว่าซั้นโดย
อืม
อ้าวเอาก็
น้องก็
แบบเว้าง่ายๆแบบว่ามันก็มีทางผิดทางแบบเอื้อยไปน้องเนาะ
บางยามล่ะว่า
โดย
ผิดทางเอื้อยทางน้องแน่บ่อยากเว้ามาเนาะเดี๋ยวถ้าเราเว้ามาแล้วมันสิผิดเป็นการผิดใจกันเนาะตรงนี้
โดย โดยก็แม่นแล้วเนาะ
โดย
อันนี้เราก็แบบเบิ่งแยงลูกแยงหลานไปเนี่ยเราก็คนเฒ่าแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
โดยสิเอาแต่ลูกน้องนี่ก็คงจะบ่ไหว
แม่นแม่น
จักหน่อยเทื่อใดมีแต่เอาแต่ลูกน้องว่าซั้น เทื่อใดก็มีแต่เอาลูกน้องว่าซั้นน่ะ
อ๋อ
อืม
เออเอื้อยโทรมาน่ะบ่โทรมาถามแม่
บ่แม่น้องน้องความคิดน้องเนาะ
แบบ
โอ
โดย
โด้ ย
ยันว่าโทรมาถามแม่ว่าเฮ็ดหยังอยู่เอาลูกน่ะนะ
น้องมิตร
น้องเม็ดแบบนี้หั้นนะยันว่าแม่เว้าบัดนั้นยันเอื้อยน้อยใจอะนะ
อ๋อ โอ้ บ่เนาะ
ถ้าถามเพิ่นก็สิเว้าอยู่เนาะเพราะว่าเฮ็ดหยังน้องมิตรไปหากิน
โดยก็แม่น
เออก็ก็มีก็มีบาดเว้าแหน่แหละแม่ก็เนาะแบบว่าเอาเอาอันน้องบุญมีเพิ่น
โดย โดย
น้องมิตรเพิ่นไปหากินแบบนี้
ยากเนาะแม่
โดย
อืม
ลูกอ่อนเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ไปไสก็บ่สะดวกคือว่าแหละ
ถ้าบ่ไปหากินก็จักสิเอาไปซังเนาะ
แม่นอยู่โดย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
โดยแม่นแล้วโดย
แต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นก็สิบ่เข้าใจแน่เนาะ
โดยนี่ก็น้องก็บ่บ่แม่นว่าเว้าเอื้อยเนาะเพิ่นก็สุดแล้วแต่เพิ่นเนาะเราก็บ่ว่าเพิ่นน้องน่ะบ่ได้
โดย โดย คิดก็อย่าเพิ่นเนาะ
โดยน้องก็บ่ได้เว้าอิหยังจักคำเนาะเว้าแต่ว่าเราก็สิเบิ่งแยงลูกเราเองว่าซั้นนะน้องก็แบบบ่อยากให้แม่น้องเอาน้องนะความคิดน้องเนาะ
โดยโดยแม่นแม่นแม่น โดยโดยโดย
น้องก็บ่ได้เว้าถึงเอื้อยเนาะแต่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นหาเงินหาสร้างหาสาเรือนชานเพิ่นเนาะ
โดย แล้วแต่เพิ่น โดย
โดยคือน้องนี่ก็บ่ได้หาหยังเนาะเรือนชานก็ยังบ่ได้เรือนชานลานแป้นน้องก็ยังอีกก็น้องก็อยากได้เรือนได้ชานแหน่น้องก็
อื
โดย
ม
คือเรื่องลูกเรื่องผัวนี่น้องก็ยังบ่ตัดสินใจจะรับเอาเนาะ
ยังบ่ได้ตัดสินใจบ่ช่วง
โดยน้องอยากขอแบบอยู่กับลูกไปโดนๆนะ
โอ
โดย้
โดย
คือว่าเห็นน่ะเอฟ
เอา
ซี เพิ่นฝากเงินมาช่วยบ่
โดยแม่นแล้ว
โอ
อยากอยา
้
โดย
กใช้เวลาอยู่กับลูกนี่หลายสมพอสมควรแหน่
โดย
เอฟ ซี
เนาะ
โดยแม่นแล้ว
มาทางใดนั่นน่ะ
แล้วก็มาทางฝั่งไทยพู้นแหละ
โอ้เอฟ
อื
ซี ทางฝั่งไทย
มโดย
โดย
เพิ่นฝากมาช่วยน้องเม็ดบ่โอ
โดยช่วยซื้อ้ข้าวซื้อน้ำให้สงสารน้องเลี้ยงลูกผู้เดียวหั้นแหละโดย
อื ม
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแหน่
แต่ว่าตั้งแต่เลิกลากันไปกับผัวนี่ก็ไล่ละบ่เดือนหนึ่ง
เดือนปลายแล้ว
โอ้แต่ว่าเพิ่นนี่บ่ได้ข่าวคราวมาหาลูกเพิ่นบ่
บ่เนาะ
แบบว่าทั้งปู่ทั้งย่าเด้ซะ
บ่
ย้านว่าเพิ่นฝากเงินมาช่วยติเพิ่นบ่ได้ฝาก
อืม
บ่
เงินมาให้ลูกบ่
บ่เนาะ
ผัวนะ
เออแบบ
โดย
โอ
ทั้งปู่ทั้งย่าก็บ่ได้ทักมาว่าเป็นแนวใดหลานเป็นแนวนั้นแนวนี้เพิ่นบ่ได้ถามบ่
้
บ่เนาะ
อืมแสดงว่าเพิ่นตัดขาดดีเนาะน้องมิ้นเนาะ
โดยอาจจะแม่นเนาะ
อืมโดย
ย้านว่าแบบผัวรู้ว่าเมียมีโทรศัพท์อิหยังแล้วโทรมาถามข่าวถามคราวลูกบ่ได้โทรมาเนาะผัวก็เนาะ
บ่ <laughs> สิโทรเฮ็ดหยังเนาะเพราะว่าเราก็เลิกก็คือเลิกเนาะจบก็
เออ
โดย
คือจบ
อ๋อ
แม่นๆ
เนาะ
เลิกก็
โดย
ๆบ่แบบว่าคิดฮอดลูกจั่งซี้นะ
ย้านว่าโทรมาทวงใยลูกหั้นนะ
โดยเพิ่นก็บ่คิดฮอดดอกเนาะเว้าตามตรงเนาะเวลาเพิ่นเมือเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่ได้ลาหยังเนาะมีหาเมืออย่างอย่างดีเด้อนะ
โอ้ เพิ่นก็บ่ได้แบบบ่ได้อวยหน้าใส่ลูก
บ่ได้ โดยบ่มีฮอดน้ำตาจักหยดเนาะ
อืม อืม
เพิ่นคงจะบ่คิดฮอดเนาะโดย
โดยแต่ว่าทางน้องมิตรก็แต่ที่แรกๆก็คิดฮอดอยู่บ่
โดยน้องก็คิดอยู่เนาะว่าเออลูกผัวนี่บ่ได้ฮักบ่ได้แพงดีดอกบ่จึงอยากปะลูกปะเมียว่าซั้นน่ะน้องก็คิดอยู่เดี๋ยวนี้น้องก็บ่ได้คิดแล้วเพราะว่าน้องก็ขออยู่กับลูกซะก่อนเนาะโดยแม่นอยู่น้องเปิดใจก็เปิดใจคุยเนาะบ่แม่นน้องเปิดใจความ
อื ม
แหน่
รักความมักเนาะ
โดยโดยแม่น
เปิดใจคุยลมไว้ก่อนเนาะเพื่อศึกษาแหล้วเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
ก็ยังบ่ว่าเปิดใจได้สิเอาโลดก็บ่แม่นเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
ต้องได้ลมศึกษารู้ใจกันไปเนาะ
โดยแม่นแล้ว
ก่อนจะ ฮักกะเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์แหละเนาะน้องเม็ด
โดย โดยแม่นแล้ว
ก็บ่ทันได้พาตัดสินใจ
โดยแม่นแล้ว
เราก็เลือกคักๆคือว่าแหละว่าคักหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
<laughs> แต่สิเป็นแนวใดก็ยังบ่ทันรู้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ก็ทางน้องมิตรก็ต้องแบบเอาลูกดูแลลูกก่อน
โดยแม่นแล้วเพราะว่าลูกเราก็ยังน้อยเนาะ
ต้องแบบ อืมอยู่กับต๊อบอันนี้โอ้
ใครได้มีไฟน่ะเนาะมันเนาะ
น้อง
โดยแม่นแล้ว
เออยังดีเนาะมีไฟเนาะ
โดย
แต่ว่าอันนี้กลางคืนนี่เอาลงบ่
โดย แม่นแล้ว
อ๋อแต่เป็นตาย้านอยู่เดะน้องมิตรเอ้ย
โอ้ มันมีผ้ากระนั่นขังอีกใครอยู่เนาะ
โดย โดย
แล้วก็มีประตูอัดซะเนาะยังใครอยู่ใน
โดยน้องก็
ถ้า
ประตู
บ่ได้อะ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่คือนึ่งนำแม่คือเก่า
โดย แม่นแล้ว โดย
แต่ว่าทางเจ้าขึ้นอยู่นำแม่นำหยังนี่เอื้อยเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะว่าก็สิแล้วแต่น้องสินุ่งหั้นแหละเนาะ โดย เพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ว่า
เพิ่นก็อีโตนอยู่เนาะเพิ่นก็
โดย แม่นแล้ว
สงสารเพราะว่า
โดย
ทางเราก็มันจำเป็นเนาะไผสิอยากเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายพี่น้องเอ้ย
โดย โดย แม่นแล้ว
คนเราแต่ละคนเนาะ
โดย โดย เพิ่นก็คือสิบาปน้องบาปนุ่งอยู่เพิ่นก็ได้ โดย ก็
ไผก็อยากเป็นครอบเป็นครัวน่ะคือว่าแหละ
แม่น
โดย แม่นแหละ
ไผสิอยากเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายเนาะเพราะว่า
โดย แม่นแล้ว
ชีวิตมันการเป็นแม่ฮ้างก็คือว่าค่อนข้างลำบากเนาะ
โดย แม่นแล้ว
บ่มีผู้พึ่งพาอาศัย
เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โดยแม่น
ก็ลำบาก
โดย
แล้วโดย
หั้นนะคือว่านะ
โดย คือสิพึ่งพาอาศัยเอื้อยเพิ่นก็ เอื้อยเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วเนาะ โดย เพิ่นก็สร้างสาเนาะ
โดย
บ่ว่าไผเนาะ ไผก็อยากสร้างสาครอบครัวไผครอบครัวมันเนาะ
โดย
โดย
คือแบบว่ามี เอฟ ซี ฝากมาหน่อยหนึ่งเนาะขอถามน้องมิ้น
โดย
ถ้าว่าเพิ่นว่าก็ย้านแน่เพิ่นว่า <laughs> อันที่ว่าทางครอบครัวน้องมิตรเนาะคือว่าเอื้อยพงเพิ่นก็เคยว่ามีผัวไทยมาแล้วว่า
โดย โดย
แล้วก็เพิ่นย้านแบบว่าอยากรักน้องมิตรแน่อยู่หากแต่ว่าต้องพังไปก่อนเพิ่นว่าเนาะ
โดย
เพราะว่า
ก็ผู้ก็สิเข้ามาลมก็ฟังไปก่อนผู้อานาคือน้องเม็ดนี่ก็ฟังไปก่อนเนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็ย้านแบบว่าย้านน้องมิตรคิดตั๋วว่าซั่นซะเนาะย้านน้องมิตรน้องมิตรดอกแบบว่าคือน้องผงเพิ่นว่า
โดยแม่นแล้ว โดย อ๋อโดย อ๋อ
โดย
โดย
การ
คือก็ความรักความมักนี่ก็บ่แม่นว่าสิกุมให้กันมักกันรักเนาะ
โดย
โดยแม่นแล้ว คือว่าถ้าว่าเราบ่มักเราบ่รักกัน เอากันไปแล้วก็บ่มีความสุขเนาะ
โดย
โดยก็นอกจากความรักความมักเราเองเนาะ เรามักไผเราก็แบบว่า
โดย
เออ ไทย ลาว เราก็บ่ติเนาะ
โดยโดย
โดย โดยความรักความมักกันเนาะ โดย
ก็เพิ่นว่าถ้ารักน้องมันมิตรนี่เพิ่นสิบ่ตั๋วบ่เพิ่นว่า
โดย
บ่าวไทยเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
เพิ่นว่าน้องน้องมิตรนี่สิรักจริงอยู่บ่ถ้าอันแบบมีคนมารักแท้หั้นนะเพิ่นว่าอย่าดอกกันเด้อเพิ่นว่า
โดย อ๋อ โดย ถ้าว่าเนาะ คือว่าเพิ่นมักน้อง น้องบ่มักเพิ่นก็คือเก่าเนาะ
เพิ่นบอกว่า
โดย
ความรักเนาะมันต้องพร้อมกันทั้งสอง
ถ้าถ้าโทรมาถ้าโทรมาหาน้องมิตรเพิ่นว่า
โดย
ถ้าน้องมิตรบอกว่าโอ๊ยบ่มักก็ให้บอกความจริงเพิ่นว่าซี้นะ
โดย
บ่บ่บ่แบบว่าบ่อยากให้ดอกว่ามีความหวังเพิ่นว่า
แม่นแล้ว คืออ้ายเพิ่นเนาะ น้องก็บ่ได้ให้ความหวังเนาะ
โดย
โดยน้องก็ปฏิเสธโดย
แต่ละคนเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ละคนน้องมิตรก็บ่เคยปะบ่ได้เคยรับปากว่าสิมักรักผู้นั้นผู้นี้เนาะ
โดย โดย แม่นแล้ว
มีแต่ว่ารับคุยเป็นอ้ายเป็นน้อง
โดย แม่นแล้ว
โดยเป็นหมู่เป็นคู่กัน
ก็น้องก็คิดอยู่เนาะว่าสิตั๋วเพิ่นไปเพื่ออิหยังเนาะ
โดย
โดย เราก็บ่ต้องการตั๋วเพิ่น บ่ต้องการให้ความหวังเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิมาเสียใจทีหลัง
โดย
โดย
คือกันกับน้องเม็ดก็คือกันเนาะก็บ่ให้เพิ่นตัวคือกันเนาะ
โดยแม่นแล้ว โดย
ก็คือว่าระหว่างเอื้อยพงนี่ก็เลาก็บ่ได้ตั๋วเนาะเลาก็รอมาโดนแม่นบ่
โดย แม่นแล้วโดย
แต่ว่าเลาเมื่อยรอเนาะ
แม่นแล้วโดย
โดยทางเพิ่นก็มีแต่ว่า เทื่อนั้นเทื่อนี้สิมาหาเนาะ
โดยมื้อนั้นมื้อนี้
โดย
จักหน่อยแปดสิบมื้อบ่ จักหน่อยสามสิบสี่สิบ ลดลงเรื่อยเรื่อยสุดท้ายก็รอรอมีแต่รอก็รอเนาะ ถ้าว่าเพิ่นก็พ้อสายแนนเพิ่นแล้วเพิ่นก็รักมักกันเนาะ
โดย โดย
โดยความรักมักกันนี่ก็บ่ติกันเนาะโดย
โดยมันก็ เว้าบ่ได้เนาะเราก็แยกบ่ได้
โดย แม่นแล้ว
คนเพราะว่านั่นน่ะได้อันน่ะลมได้อยากเอาโลดก็บ่ได้เนาะ
โดย แม่นแล้ว
สิให้ลมแต่ผู้เดียวก็บ่ได้แม่นบ่น้องเม็ด
โดย แม่นแล้วโดย
แม่นต้องศึกษาเบิ่งหลายๆคนนั่นแหละเนาะ
โดยแม่นแล้ว
บ่ว่าไผคือกันเนาะ
โดยบางคนก็เว้าถึงน้องน้องพงว่าโอ้ว่า
โดยแม่นแล้ว โดย
ดอกว่าไทยก็บ่แม่นเนาะคือน้องพงเพิ่นก็บ่ได้ดอกคือว่านั่นแหละเนาะ
โดย แม่นแล้ว โดย แม่นแล้ว
เพิ่นก็เพราะว่าเพิ่นก็รอมาโดนแล้วเพิ่นรอบ่ไหวเนาะ
โดย
คือว่าแหละมันบ่แม่นสายแนนกัน
โดย แม่นแล้ว ถ้าว่าสายแนนเนาะเห็นหน้ากันปั๊บนี่ก็คือมักรักกันโลดแหละ
แม่น
โดย
คือเขาเว้าแน่เนาะความรักบางคนก็ใช้เวลาบางคนก็บ่ทันได้ใช้เวลากับ
โดย โดย แม่นแล้ว โดย
รักโลดเนาะก็มีหลายรูปแบบหั้นแหละเนาะความรักอะเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย แม่นแล้วโดย
แบบมาไวมาช้าเนาะ
โดย
ก็สุดแล้วแต่เนาะ
แม่นแล้วโดย
เสียงสังกะสีว่านี่แหละ
โดย
อืมคือว่าถ้าบ่ลงมานี่บัดย้านเขาลักไม้
โดย แม่นแล้ว
มานอนเผาไม้เฮือนบ่
มานอนบ่
โดย น้องก็ลงนอนมาหลายหลายคืนแล้ว
นอนเฝ้าไม้เรือน
คือว่าได้เฮือนเฮาเนาะ
โดย โดย แม่นแล้ว
เฮานอนเฮาเคยอยู่เคยนอนแหละมานอนก็คือว่านอนหลับคักคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่อนเก่าหั้นนะ
โดยแม่นแล้วโดย โดย ถ้าว่านอนอยู่เทิงเรือนแบบ เออ คือแบบนอนอึดอัดเนาะ แบบเราบ่เคย
เฮือนเพิ่นหลังใหญ่ก็มันบ่คือเฮือนเฮาหลังน้อยก็เนาะใดก็เฮือนเฮาคือเก่า
โดยแม่นแล้วโดยโดย
ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยากเพิ่นยังว่าอยู่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ่าเจ้าก็น้องเพิ่นบ่สบายก็บ่ได้ขึ้นนอนนำแม่จักคืนบ่
บ่
โอ้ตะกี้คิดว่าสิขึ้นแต่ว่าตัดสินใจบ่ขึ้นบัดนี้
โดย โดย แม่นแล้ว
อ้าวเป็นหยัง
โดยคือเฮ็ดเบิ่งเพิ่นก็คือสิไคแหน่ว่าซั้น
อื
ก็เลยพาเพิ่นนอนอยู่นี่เลย
ม
แล้วก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็อยากกินข้าวกินน้ำว่าซั้น
บ่แล้วก็คิดไปคิดมาก็เพิ่นบ่อยากนอนพุ่นจัง
น้องก็บ่รู้นอนพู้นเทื่อใด ไห้คุมื้อคุมื้อเนาะ
โอ้ซั้นบ่
ไห้คุคืนเลย โดย
อืม
ก็นอนอยู่พี้น่ะเพิ่นบ่เคยไห้จักเทื่อเนาะ
อืมโดย
ค่ำมาแล้วนอนค่ำมาแล้วนอนอย่างเดียว โดย
ถ้าขึ้นนอนพุ่นมีแต่ให้
โดย แม่นแล้ว
อา สงสัยเพิ่นอยากนอนอยู่นี่แหละ
โดย แม่นแล้ว น้องก็บ่รู้
ใช้ก็อันน่ะเพชรน้องเม็ดน่ะ
โทรศัพท์น้อง
น่ะเอามาเบิ่งดูค่ะอ่าเนาะมันขอเบิ่งเพชรของน้องเม็ดเนาะ
โดย
อย่างที่ว่ามีผู้อยากอ่าติดต่อมาหาน้องเม็ดเนาะ
โดย
เนาะนี่ก็แม่นเพชรของเพิ่นเนาะ
โอ้สักแก้วก็ขอเบิ่ง้อีกเทื่อหนึ่ง
โอ เนาะ
โดย
โดย
อืม
น้องมิตรแม่เลี้ยงเดี่ยว
ไปนั่นก็จะโทรมาลิ้นนำเพิ่นก็โทรมาเลยเนาะ
โดยน้องก็บ่ปฏิเสธโดย
โดยเพิ่นก็ยินดีรับเป็นเพื่อนเนาะ
อ่าละ
แม่น
โดย
ยะแบบเบอร์ได้สาวบ่มีบ่
มีเนาะ
โอ้เบอร์อะไรเนาะ
เดี๋ยวน้องก็เบิ่ง
เดี๋ยว ถ้าบ่ฮู้เราก็สิเอาหลังไมค์ก็ได้เนาะ
โดยเพิ่น
อืม
โดยโดยเพราะว่าตอนนี้มีคนยาก
เดี๋ยวเอาหลังไมค์ได้บ่
โดยโดยเอาหลังไมค์ก็ได้เนาะ
แม่นเนาะ เพราะว่าบางเทื่อมันติดต่อทางเพจก็มันยากยากเนาะเรื่องสัญญาณเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
โดยบางที
เรื่องที่เราบ่มีเน็ตว่าง่าย
โดยเอฟ
โดยแม่นแล้ว
ซีเพิ่นก็หลายๆคนอยู่ก็ฝากมาว่า
ๆแม่น
โดย
เอาเบอร์น้องมิตรให้แหน่เด้อว่าซั่นนะ
อ๋อ โดยโดย
โอ้ย เพราะว่าเอาเพจละลางเทื่อเพจเพิ่นก็แบบว่าโทรบ่ติดแบบนี้นะลางเทื่อแบบ
โดยแม่นแล้ว
น้องมิตรปิน้องมิตรนี่ปิดมิดแบบนี้นะ
โดยแม่นแล้ว
ก็เลยโทรมาทางเบอร์บางเทื่อนะ
โดยแม่นแล้วโดย
โอ้เพิ่นจะติดต่อทางเบอร์เนาะ
ยังเพิ่นตื่นบ่คือเจียฮ้องอื้อ
โดย
ตื่นแล้ว
โอ้คือฮู้แท้นี่
อ่า
อืม
อืม
ตื่นแล้ว
เอามาฮอดนี้ก็รบกวนเวลาน้องมิตรมาดนแหน่เนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
ลูกเพิ่นก็ตื่น
โดย
<laughs> เพิ่นก็ยากลูกคือว่าและลูกเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
แต่เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
โดยให้น้องเม็ดพ้อคนที่ดีแล้วก็ถูกใจนั่นเนาะน้องเม็ดเนาะ
โดยแม่นแล้วโดย
โดยสบายด
โดี
น้องเม็ด
ยสบายดี
เอาผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมกับน้องเม็ดเนาะก็เพิ่นก็ว่า อ่า มีผู้โทรมาล้มเพิ่นก็ล้มเพิ่นว่าเนาะแต่ก็อยากศึกษารู้ใจกันไปก่อนเพิ่นว่าเนาะนี่ก็แม่นเฮือนของน้องเม็ดเนาะเพิ่นกำลังตั้งเสาไว้อันนี้ก็นั่นก็แม่นเฮือนเก่าของเพิ่นโดยมาฮอดนี้สาวบุญมาก็ขอขอบมกขอบใจเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะถ้าหากว่าสาวบุญมาใช้คำถามในการสัมภาษณ์หรือว่าการสอบถามเนาะหากว่าบ่ถูกต้องเนาะหรือว่าบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับผู้เบิ่งผู้ชมคลิปนี้ โดยและก็ขอขอบมกขอบใจเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้คำแนะนำในการอ่าอ่าเฮ็ดคลิปของสาวบุญมาเนาะเพื่อนะนำไปปรับปรุงเนาะโดยก็ขอขอบมกขอบใจและสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี